ใจพัฒนาอาสาสู้ ยึดประโยชน์ปวงประชามาเชิดชู ใช้ความรู้คู่ประสานเพื่อบ้านเมือง อาสารับใช้ประชา อาสาพัฒนาเป็นที่ตั้ง อาสาประสานประโยชน์สามสิ่งนี้ยึดมั่นใจตั้งตรงแห่สวัสดีครับพี่น้องท่าอุเทนและพลสวรรค์ที่รักและเคารพครับ ผมขออนุญาตเอียงไปแบบนี้พี่น้องทั้งพุ่นหลาย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ เพื่อนมี ความเมตตาผมเป็นการส่วนตัวครับเพิ่นก็เลยมาซอย มาเว้ามาจาโดยเฉพาะนโยบายที่ดีๆของเพิ่นผมก็จะเอามาปรับเปลี่ยนประยุกต์ใส่ เช่นเดียวกันกับนโยบายของพรรคเพื่อไทย เป็นนโยบายที่ จับต้องได้ เป็นนโยบายที่มุ่งเน้นในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ แม้แต่เรื่องปราบปรามยาเสพติด เพิ่นก็เฮ็ดให้สำเร็จมาแล้ว เพิ่นผมก็สิเอานโยบายที่ดีๆหลายส่วนมาประยุกต์ใช้ ในท้องถิ่นของเรา สร้างส่งเสริมสนับสนุน สร้างถนนหนทางซึ่งเราต้องทำอยู่แล้ว สร้างไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ให้สว่างทั่วทุกทิศทั่วนครพนม จัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ส่งเสริมปลูกพืช ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ครับระยะยาวก็คือประเภทไม้ยืนต้น มะพร้าวอย่างนี้เป็นต้น ทุกอย่างที่ผมคิด ต้องมีตลาดรองรับ ผมจะส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่ผมต้องหาตลาดให้ได้ก่อน เพราะพี่น้องเก่งอยู่แล้วเรื่องปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ หน้าที่อบจ.ต้องหาตลาดมารองรับให้กับพี่น้อง ผมคิดไว้ผมศึกษาเรียบร้อยอย่างดี เช่น มาปลูกพืชมาเลี้ยงปลา ครับมาเลี้ยงปลาในโครงการ1 ไร่ได้100,000มีบริษัทซื้อคืน มาเลี้ยงวัวไม่อยากเลี้ยงปลามาเลี้ยงวัววัวพันเนื้อ พันแบงกัส ประเทศจีนประเทศเวียดนามซื้อไม่อั้นราคาสูงด้วย เรื่องส่งเสริมอาชีพจะทำเป็นเรื่องหลัก เรื่องส่งเสริมศาสนาประเพณีวัฒนธรรม ที่12ของ14ประเพณีบุญเดือน3บุญเดือน4งานไหลเรือไฟให้ยิ่งใหญ่ระดับโลก มานครพนมที่เดียวจบ ให้คนมาเที่ยวนครพนมให้มากเราจะทำนครพนมให้เป็นเมืองท่องเที่ยวทุกมิติ ทำมาแล้วผมอยากจะทำต่อ มาไหว้พระธาตุพนม มาไหว้พระธาตุท่าอุเทน นอกจากนั้นอยากไหว้พระธาตุจบแล้วก็มาดูประเพณีวัฒนธรรม มีวัฒนธรรมไทโซ่ ไทยย้อ ไทเรนู ดูวัฒนธรรมยังไม่พออยากดูเรื่องท่องเที่ยวใช่ไหมเรามีน้ำตกตาดขามน้ำตกตาดโพมีภูลังกามีถ้ำนาคีมีถ้ำนาคาตอนนี้กำลังฮิตฮอต ลานสกายวอล์กนอกฝั่งโขง เชื่อมโยงอินโดจีน ภูผาเป้าอำเภอนาแก มานครพนมคุณได้ชมทุกอย่าง และจะทำนครพนมให้เป็นเมืองสุขภาพ เดินวิ่งปั่น ตอนนี้ bike lane เลนจักรยานจากนครพนมใกล้จะถึงธาตุพนมแล้วจะเป็นเลนจักรยานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เสร็จตรงนั้นเราก็ต้องผลักดันต่อให้ทำ เลนจักรยานจากธาตุพนมมาถึงท่าอุเทน มันมีกันเนี่ยก็ทะลุไปถึงชัยบุรี ไปดูปั่นไปดูแม่น้ำสองสีที่ชัยบุรีท่าอุเทนเราต้องคิดทำเรื่องนี้นะครับอบจ.ผมอยากคิดทำเรื่องการศึกษาทำอยู่แล้วเรื่องกีฬาทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาขอฝากพี่น้องว่าโค้งสุดท้ายแล้วสมชอบนิติพจน์ เลือกผมแล้วทำได้ทันที ไม่ใช่นโยบายขายฝันแต่เป็นนโยบายที่ผมทำมาแล้วบางโครงการแล้วอยากสารงานต่อก่องานเพิ่มเริ่มงานใหม่ ทีมงานวันนี้ได้เบอร์3เหมือนกันหมด พี่น้องกาง่ายๆ บัตรนายกสีเขียวบัตรสจสีชมพู เข้าคู่หา กาเบอร์3อย่างเดียว รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สมชอบชอบคิดแล้วชอบทำคงจำได้ ส่งเสริมให้นา1 ไร่ได้100,000หนุนพืชเศรษฐกิจใหม่ใช้ทดแทนเข้าถึงแก่นสร้างกลุ่มเพื่อชุมชนชอบคิดหาน้ำบาดาลการเกษตรชอบทำเสร็จจะช่วยให้ไม่ขัดสนชอบคิดสร้างโคกหนองนาพาหายจนชอบทำบนแนวทางความยั่งยืนชอบคิดสร้างเมืองกีฬาพาท่องเที่ยวทั้งสูงเสียววิ่งปั่นทันที่อื่นชอบทำหอสูงสวยล้ำยามค่ำคืนพร้อมทางยื่นสกายวอล์กนอกฝั่งโขงชอบคิดช่วยอุปถัมภ์ค้ำคุณค่าศาสนาประเพณีที่สูงส่งชอบทำนุบำรุงมุ่งเชื่อมโยงไม่สุดโต่งชอบรู้รักสามัคคีครับพี่น้องที่รักและเคารพครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เสียสละเวลามาฟังแดดปันไหนก็ยังทนฟังเนาะให้พี่น้องกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อ20 ธันวาเข้าคูหากาเบอร์3เข้าคูหากาเบอร์3เพื่อไทยหัวใจคือประชาชน